กระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ วางมาตรการเฝ้าระวังและรับมืออุทกภัยช่วงฤดูฝน พร้อมพัฒนาระบบแจ้งเตือนภัยผ่าน Cell Broadcast เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงได้รับข้อมูลอย่างรวดเร็วและทั่วถึง
นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่านายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดและกรุงเทพมหานครร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยช่วงฤดูฝนปีนี้อย่างครอบคลุมทุกมิติเพื่อลดความเสี่ยงความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้ได้มากที่สุดรวมทั้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับภาคประชาชนจัดทำพื้นที่กักเก็บและสำรองน้ำเพื่อให้มีน้ำใช้ทั้งช่วงฤดูฝนและหน้าแล้งทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมพัฒนาระบบแจ้งเตือนภัยผ่าน Cell Broadcast เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงได้รับข้อมูลอย่างรวดเร็วและทั่วถึงรวมทั้งจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวและทีมช่างมาช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายหลังสถานการณ์อุทกภัยคลี่คลาย
เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนจะต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนกลางส่วนจังหวัดอำเภอท้องถิ่นและท้องที่ให้เป็นไปอย่างมีเอกภาพมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสำเร็จผลนะครับเป็นเรื่องที่จะต้องมาประชุมหารือกันในวันนี้นะครับเพื่อได้จัดการเพื่อการประสานงานการประสานร่วมกันของทุกหน่วยงาน
ด้านนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าจำเป็นต้องเฝ้าระวังสารเคมีปนเปื้อนที่มากับน้ำช่วงเกิดอุทกภัยเพราะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยตรงโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือเช่นแม่น้ำกกและแม่น้ำสายที่ได้รับผลกระทบจากแหล่งน้ำในเมียนมาจำเป็นต้องเฝ้าระวังและป้องกันอย่างเข้มข้นเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชนเช่นเดียวกับนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าได้กำชับให้กรมชลประทานเตรียมพร้อมรับมือฤดูฝนปีนี้อย่างเต็มศักยภาพและรองรับสถานการณ์น้ำอย่างรอบด้านโดยเฉพาะการระบายน้ำและการกักเก็บน้ำฝนไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้อย่างทั่วถึงและลดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงพื้นที่ทางการเกษตรให้ได้มากที่สุดสัทวีศรีวิบูลย์รายงาน